มาเลยมาเลย
มาไหมฮะ โอเคอ่า
ยังอยู่ในหัวใจ
ร้องได้ด้วยนะ
นี่อ่ะขอเสียงต้อนรับ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลานกันหลานโฟร์
ยู
เออ
วันนี้แฟนๆ ก็คือแบบ
คือแบบว่าอินยังยังยัง
หนังมันแบบ
อย่าออกอย่าออกหนัง
ยังค้างอยู่
เออ
จบแล้ว
อ่ะยูบิวสิ
อยู่มิวสิเออ
ไม่มันมันเป็นอ่า เออไม่อยากให้ออกมาสิเออ แต่ว่าเออบูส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 
นี่
เดี๋ยวมีกิจกรรมให้ทำแน่นอนครับ
อ่า
ไม่ไม่ต้องรู้สึกเออ
โอเค
แล้วเมื่อกี้
งั้นนิดหนึ่งได้ไหมเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับโฟร์ทกันค่ะ
อ่า
เอ้ยโอเค
แล้วเมื่อกี้นี้เนี่ย ตอนที่คุณออกมาคนละฝั่งเนี่ย ผมได้เห็นความว้าวุ่นของแฟนคลับนะ คือไม่รู้ว่าจะเอาเข้ามาฝั่งไหนดีอะเออเดี๋ยวต้องลองไปดูตอนคลิปที่ออกมาว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ไป
อ่าให้ทักทาย
จริงๆรู้จักกันอยู่แล้วทักทายนิดหนึ่งได้เลยครับ
ทักทายนิดนึงฮะ พอสังเกต
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับกันครับ
โค้ชครับ
อืมเออเออ
ดูเงียบๆไปพี่วันเนี้ย
มากคือตั้งแต่พี่มินพี่แขนขึ้นมาซึ่งพี่มินเข้าใจเพราะว่ามองไปแล้วทุก
ใช่ ไหนไหน
ใช่มันยัง
คนตาแดงหมดพี่มินก็ไม่
feeling
ใช่
กล้าเหมือนกัน
มันยังค้างอยู่นะครับถามสองคนนี้ดีกว่าว่า
เออ
ครับ
ดูหนังแล้วเป็นยังไงบ้างกันครับ
กันชอบนะเอาเอาจริงๆแล้วเหตุการณ์ในเรื่องอะไรเงี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่กันเคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยเคยแบบเห็นแล้วเราก็เลยจะรู้สึกอะไรแบบนี้ได้ง่ายอะไรเงี้ยใช่
อืม ครับ เหตุการณ์ไหนในในฉากไหนที่ relate สำหรับมี spoil นะจ๊ะ
นี่เลยตอนเข้าห้องแล้วบอกว่าบอกว่าแบบว่าเออมันแบบรักษาไม่ได้แล้วนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตอนที่แบบว่าหลายอย่างเลยอ่ะก็รู้สึกว่าเออมันแบบมันคือแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
อ่าอ่า ครับ
แล้วแบบเจอคนเยอะๆเวลาไปโรงพยาบาลจุฬาแล้วเป็นสเป็นอย่างนี้เลยอ่ะเวลาเขาต้องไปแบบแล้วกันเคยเดินผ่านแล้วก็จะมีคนแบบนั่งรอคิวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยก็เลย
หรอ อ่า ก็เลย relate เรื่องนี้เลย
ใช่ก็เลยจะรู้สึกได้ง่ายอะไรเงี้ย
ครับอ่ะโฟร์ทเลยครับ
ครับ อ่าถ้า relate กับผมใช่ไหมผมเป็นลูกหลานคนจีนเหมือนกันครับ
ครับ
โหเพิ่งเกิดเอ่อเมื่อสองวันที่แล้วพ่อส่งนี้มาส่งรูปเชงเม้งอะครับที่มันเป็นเหมือนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ครับ อ่าฮวงซุย
อ๋อ
ใช่ทำให้นึกภาพถึงตอนเด็กๆว่าเออตอนเด็กๆผมเคยไปไปเชงเม้งอะไรเงี้ยแล้วเขาเรียกว่าเชงเม้งใช่ไหม
นะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วเคยเคยไปแบบว่าโรยดอกไม้ลงภูเขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
เออเราปีนี้ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยรู้สึกเสียดายครับเลยใช่ใช่เพราะว่าทำงานอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกนั่นแหละรู้สึกคิดว่าเออเรื่องนี้สอนอะไรผมเยอะมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเวลาสำคัญมากครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าเป็นอากงอาม่าอะไรเงี้ยสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือเวลาที่จะได้ใช้ร่วมกับลูกหลานครับแค่นั้นแหละ
นี่ปรบมือสิครับรออะไรฮะ นี่ตั้งแต่ทำงานกับโฟร์ทมาผมไม่เคยเจอ mood นี้นะ
อ้าว
โอ้โห
ไม่
อึ้งอยู่กำลังอึ้งอยู่
ไม่ไม่ไม่โฟร์ทโฟร์ทเพราะว่าอะไรปะสิ่งที่พี่แคนจำกับโฟร์ทคืออะไรปะหัวซิ่งฉี
จำชื่อ วอซิชิ
ทุกวันเนี้ยพี่แคนเจอทีไรพี่มินไอหัวซิ่งฉีนี่มันคืออะไร อันนั้นคือภาพภาพจำของแบบพี่แคนนี่
เออ อ่ะ
ครับดีมากพี่เอ่อบิวกิ้นทำถึงมาก
เออ
อืม
ใช่
ใช่ไหม
แล้วพี่ตูเล่นดีมากครับ
จริง
เอ
พี่ตูพี่ตู
อ๋อจริง
อ
อ่า
จริงจริงพูดถึงนักแสดงหน่อยเพราะว่าบิวกินพี่ตู
อาม่า
ใช่ดีมากเขาแสดงหนังเรื่องแรกนะคุณ
อาม่า จริงเหรอครับ
อาม่าใช่ไหมครับ
ใช่
จริง
อืม
อาม่าแล้วจริงๆของบิวกินถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกอย่างเป็นทางการ
ครับเขาควร
อ่า
ใช่ครับหนังเรื่องนี้ควรได้รับรางวัลนะครับ
อืม
ใช่
สมมาที่เราอยากดูมานานละโฟร์
ทำใช่ครับทำถึงทำถึงครับใครร้องไห้บ้างอยากรู้ว่า
เต็มสิบนี่ต้องสิบเต็มสิบแน่ๆพี่มินว่าเนาะสำหรับ
เออ
ใช่
อยากรู้ว่าใครร้องไห้บ้างไหนยกมือหน่อย
พวกเรา
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะ ร้องไห้ช็อตไหนช็อตไหน ทุกช็อต
ทุกช็อต
เออ
ช็อต
ไม่คือบางคนอะบอกว่าไปตั้งแต่ต้นเลยคือ
ใช
โอ้แต่ต้
่
ยังไม่ทันไปไหนเลยก็จะคือสิ่งหนึ่งที่พี่มินชอบสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้คือบทมันธรรมชาติเหมือนเป็นคำพูดของแบบคนที่บ้าน
นเลยเหรอเออ อืม
อืมใช่ครับ
เหมือนคนในครอบครัวมากเลยอะ
ใช่ครับ
แล้วเหมือนเขาปล่อยให้นักแสดง ad-lib เยอะด้วยค่ะมันก็เลยจะมีความธรรมชาติอยู่ในนั้นอยู่สูงด้วยเหมือนกัน
อืม สุดยอด
อ่า
อืม
ดูรอบเดียวไม่พอ
อืม
ต้องดูสองสามสี่สี่รอบนะครับ
อืมและต้องดูที่
สองสามสี่รอบไม่พอแต่ต้องดูที่ SF
นี่ เพราะเขาคือ Prince of
อันนี้แนะนำแนะนำอยากให้มาดูหลายๆรอบเพราะว่าหนังมันเล่าหลายๆมุมนะเออผมคิดว่ามันสะท้อนหลายๆมุมหลายๆความสัมพันธ์อะไรเงี้ยไม่ว่ากับอาม่ากับหลานอาม่ากับลูกอาม่าแล้วก็หลานกับหลานอีกอะไรเงี้ยเออมีหลายมุมอยากให้ทุกคนได้ไปเออสังเกตดูว่าเออมีมุมไหนบ้างเงี้ย
อืม อืม อืมจริงค่ะ ใช่แล้วก็จริงๆอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ชวนคนที่บ้านมาดู
ใช่ใช่
อืม
อ่าเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องที่แบบว่าบางทีเราเรื่องนี้จะเหมาะกับชวนเพื่อนมาดูแต่เรื่องนี้อาจจะเหมาะกับการชวนคนที่บ้านมาดูทั้งจริงตอนนี้ก็คือมีผู้ใหญ่ออกมาดูเยอะมากเลยแล้วก็หลานๆมาแล้วสามารถทำไอ้นี่ได้ด้วยนะคะ SF Plus Challenge ก็คือแค่มี SF Plus แล้วก็มีตัวหนังเรื่องนี้ก็คือมาบอกรักอาม่าได้ป๊อปคอร์นไปเลย
เฮ้ย
นี่
จริงเหรอ
อ่ะคุณลองทำไหมพอเจอสมมุติว่าทุกคนเนี่ยเป็นพนักงาน SF คุณเดิน
ใครเป็นอาม่าให้ผมได้บ้าง
ทุกคนเป็นอาม่าให้ให้แบบโฟร์แป๊บนึงได้ไหมคะ
หยอก หยอกหยอกหยอก
นี่แล้วคุณเดินมาแล้วบอกว่า
คือรักนะครับอาม่า
นี่แค่นี้เลยได้ป๊อปคอร์นเลยพี่การ
นี่ก็ได้เลย
ได้
ค่ะ สมมุติว่าตรงขออนุญาตค่ะ สมมุติเป็นอาม่าได้ไหมคะ
ครับอาม่าครับรักนะครับอาม่า
อู้ ยแค่นี้ป๊อปคอร์นมาเลย
ได้
โอเค
ได้เดี๋ยวรับสมัครเป็นหลานเต็มตัวอ่า
อืม นี่
ไออารมณ์เลยครับทั้งเศร้าทั้งแบบว่ามีความสุขเลยดีดีเฮ้ย
น้องเพราะไม่งั้นถ้าเรากลับกันแบบเศร้าๆเดี๋ยวมันจะแบบอืมตลอด
โอเค วันนี้เป็นไงบ้างครับมา Friend Screening หลากหลายอารมณ์มาก
ครับก็สนุกดีครับสนุกทุกครั้งที่ได้มา fan screening แต่ละครั้งครับแต่ละครั้งก็จะมีเสน่ห์ของแต่ละครั้ง
ครับ
อย่างเช่นเออมากับอ่าพี่การบ้างมากับเจมีไนน์มากับเพื่อนคนอื่นๆบ้างอะไรเงี้ยก็จะ
ครับ
แล้วก็จะเขาเรียกว่าอะไรแตกต่างจากครั้งก่อนๆที่แล้วแต่หนังที่มาดูอะไรเงี้ยอย่างเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
อืมอืมอืม
แล้วผมอยากมาดูอีกรอบมากๆครับ
อ่าการอะไรครับ
ครับก็ที่จริงมาทุกครั้งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าที่จริงเหมือนมาพักผ่อนนะจริงๆอ่ะก็ได้มาดูหนังด้วยได้มาเจอแฟนๆด้วยมาพูดคุยเจอพี่ๆอะไรเงี้ยของ SF อะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากๆที่มาที่ได้มานะครับแล้วก็วันนี้มีได้มาดูหลานมาด้วยก็เป็นเรื่องที่เราอยากดูตั้งแต่แรกอยู่แล้วพอรู้ว่าจะได้มาดูก็ดีใจมากๆเลยครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่วันนี้เนี่ยได้มาดูด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
เออรอบหน้ามาอีกไหมจ๊ะ
มา
มีใครมาถึงสิบรอบแล้วบ้างพรุ่งนี้ก็มาเหรอ
แล้วคือพรุ่งนี้เป็นอีกแนวหนึ่งเลยนะ
พรุ่งนี้เป็นหนังผีใช่ไหมอ่
เราชวนหนังแบบ
พรุ่งนี้คือ
า
คนละ แนวคนละแนว
first omen คือผีเลย
The First Omen ใช่ใช่
ดีแล้วแหละวันนี้มาถูกวัน
โอเค เดี๋ยวให้สองหนุ่มฮะ
ฮะ
อะไรนะ
เอาเปล่าเปล่า
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ ไม่ก็คุณบอกว่าอยากดูหลานมากเจมีไนน์อยากดู
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นอนไม่หลับเออ
horror มันก็เลยอ่ะ จริงๆต้องอธิบายก่อนว่า SF Fan Screening อาจจะเห็นการแบบว่าเอ่อชวนกันมาดูที่หลากหลายเนาะเพราะจริงๆแล้วหนังมันดูได้กับแบบใครก็ได้นะเราแบบรู้สึกว่าสนุกสนานแล้วก็จริงๆ แฟนๆก็น่ารักหมดก็จะได้มามาเจออะไรแบบว่าสนุกสนุกด้วยกัน
ใช่
ครับ
ด้วยนะคะอืมแต่ส่วนมากก็จะ
อ่ะเดี๋ยว
based on หนังที่น้องอยากดู แล้วก็อีกอันก็คือคิว
คิวของน้องๆเอง
เพราะว่าน้องๆงานเยอะมากๆนะคะมันก็อาจจะแบบว่าจับ
ครับ
match คิวกันยากนิดนึงเนาะนี่
โอเคอ่ะ
หนังไทยปีนี้ยังมีอีกเยอะ เพราะฉะนั้นเราน่าจะได้เจอโฟร์กันอีกเยอะ
ใช่ ใช่หนังพี่ไบร์ทก็มีนะใช่ไหม
นี่ชื่อเรื่อง
Forecast
เธอมาด้วยเธอ for cash
ใช่เธอ Forecast ครับมันเป็นหนังที่น่าดูเหมือนกันใช่
โอเค
นะคะฝากด้วยนะ 25 เมษายนนี้นะคะ พี่ใบยาย่าเนาะพี่กันอยากดูไหมเธอ
ใช่ครับ
for cash
อยากดูครับเดี๋ยวจะมาดูครับ
นี่แฟนๆอยากดูไหมคะ
อ่าโอ้โห
อุ้ย
ตายแล้วมันจะเหมาะเจาะพอดีเลยเป๊ะขนาดนี้
อุ้ย
พี่การอยากดูโฟร์ทอยากดูแฟนๆอยากดู
อุ้ย อุ้ย เพราะฉะนั้น
เฮ้ยวันที่ยี่สิบห้าเมษามีนัดอะไรไหมเนี่ยอะไร
แล้วที่เราคุยกันหมดทั้งหมดนี้ manager ยังไม่รู้เลยว่าเราคุยอะไรกัน
ใช่
แต่ว่าทุกคนอยากดูที่ไหนอ่าเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้
ไอ้มัน ซึ่งถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาดูหนังในราคา
หกสิบเก้าบาท
นี
อื่
และที่นี่มีโรงพิเศษที่ชื่อว่า
ม ชื่อเอ่อเอ่อซิกมาเซเดเซเดียม
แกล้งแกล้งพี่กันบอกพวกนี้ส่งกันอย่างนี้เลยค่ะก็เดี๋ยวถ้าเธอ
เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวให้
for cash ถ้ามีคิวก็อยากก็อยากชวนมาแล้วก็
อืมรอดู
ได้เลยครับ
ฟังหนังหนังแบบไทยรัวๆเลย ตอนนี้หนังไทยออกเยอะมาก
ได้ ใช่ครับ
เออคุณเล่นหนังนี่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่า
อ๋อเหรอ เรื่องอะไรอ่ะ
กันไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงช่วงไหน
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้ามีหนังน้องกันมาไหม
เฮ้ย
ฮะ
แต่ว่าปีปีนี้ใช่ไหมครับ ปี
ครับ
กันไม่รู้ว่าช่วงปีนี้หรือเปล่าหรือ
นี้ อ่า
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหามีอัปเดตเดี๋ยวมีอัปเดตกันอีกทีเนาะ
ได้ครับ
โอเค
อ่า
เนี่ยเราก็รอคนนั้นเนี่ยเมื่อไหร่จะ
ได้เลยผมล็อกคิวรอไปเลยถ้าเป็นพี่กันเล่นหนังเนี่ยผมจะไปดูเลยอืม
เหมาลงบ้างเหมาลง
เหมาลงเลยเหรอ
โฟร์ใจใจหน่อยพี่กัน
ใจใจ
อันนี้พี่กัน
เหมาลงปะ
เหมาโลก็ผมเดี๋ยวให้นี่ได้ปะล่ะอ่า student อ่ะหกสิบเก้าบาท
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาดูได้ทั้งโลกเลย ผมว่าได้ทั้งโลกเลย
พี่กันดูเฟรนสิ เหมาลงใช้ราคาโปรโมชั่น student
เก้าบาท
เออ
เอาใช้โปรชั่นให้คุ้มเลยพี่เออ
อ่าสมกับเป็น Friends อ่าโอเค หวังว่าวันนี้ทุกคนจะ happy กันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี้ยเราจะจบกันด้วยให้ทั้งโฟร์ทและพี่กันส่งความรักให้กับทุกคนไหมเพราะว่าเนี้ยทุกคนน่าจะแบบโหต้องการการ healing มาก
ครับ
เออ
ส่งความรัก
อาจจะเป็น รูปหัวใจแบบพัดลมไหมคะ ค่อยๆ หมุนมาเรื่อยๆ
โอเค
ให้มันครบเนาะอ่าเดี๋ยวพี่มิ้นกับพี่แคนถือถือไมค์ให้ก่อน
อ๋อ เจ๋งดีอะ
อ่า เริ่มจากพัดลมหมุนจากด้านนู้นก่อนนะ อ่า โอเคนะ แล้วทุกคนก็หมุนไปเรื่อยๆได้เลยลูกอ๋อพัดลมต้องพัดแรงๆเหรอคะหรือว่านี่มันส่งความรักใช่ไหม หันหันไปด้านนู้นด้วยนะ หันไปด้านนู้นให้พี่เขาด้วยนะ
เออพัดลมก็แตกต่างกันเนาะ
โอเค แล้วก็พี่โฟร์ทพี่การมาถ่ายรูปรวมกับแฟนๆข้างล่างได้เลยคร
โอเคตอบลงมาด้านล่างเลยนะคัรับ
บ
ภาพนิ่งก่อน ภาพนิ่งก่อนนะครับ
อ่า
โอเค เปิดไฟเฮาส์เลยนะครับ นี่อาสา
โอเคได้ค่ะ เดี๋ยวพี่แคนนับให้นะ
โอเคหนึ่งสองสามมาครับ เบามากเลย ขออีกที เบามากเลย
ทุกคนคะเราเล่นเกมกันไปแล้ว
โอเค
ตอนนี้ทุกคนทึบกลับมาหมดแล้ว
ฮึมนะทุกคนนะสามสองหนึ่งมา
พี่บินรัก energy บ้านนี้มาก
โอเค ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณสองหนุ่มของเราด้วยนะฮะ
โอเคขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอเสียงโพสกันด้วยนะคะฝากหลานมาด้วยนะ
เอ๊ โอ้โห เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะทุกคนนะครับ